สวัสดีครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้ามีคนยื่นข้อเสนอให้เงินกันฟรีๆเลย เพียงแค่แลกกับการสแกนม่านตา ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ที่น่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการกวาดล้างครั้งใหญ่ในวงการคริปโตของไทย และราคาที่บางคนต้องจ่าย มันสูงกว่าที่คิดไว้เยอะครับ มันคืออิสรภาพของพวกเขาเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า เนื้อหาในวิดีโอนี้สรุปจากข้อมูลจริง โดยใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างบทสนทนา และเสียงบรรยายครับ และที่สำคัญคือ ผู้ถูกกล่าวหาที่กล่าวถึงในวิดีโอนี้ ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สุด และยังไม่มีคำตัดสินจากศาลค่ะ ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นด้วยคำเสนอที่ต้องบอกว่า หอมหวานและน่าดึงดูดใจมากๆ นั่นก็คือเงินดิจิทัลฟรีๆ เพียงแค่เรายอมให้เขาสแกนม่านตาเท่านั้นเองครับ โปรเจกต์ที่ว่านี้มีชื่อว่า Worldcoin หรือเหรียญ WLD ซึ่งได้สร้างกระแสความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับ แน่นอนว่ารวมถึงในประเทศไทยด้วย โอ้โห ข้อเสนอนี้มันแพร่กระจายไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งอีกครับ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยต่างพากันไปต่อคิว เพื่อสแกนม่านตา เพื่อแลกกับเหรียญดิจิทัลที่ดูเหมือนจะได้มาแบบง่ายแสนง่าย โดยมีความหวังลึก ๆ ว่า สักวันหนึ่งเหรียญนี้มันจะกลายเป็นเงินก้อนโตในอนาคตได้ อ่ะแต่พอได้เหรียญมาแล้วยังไงต่อ เหรียญ WLD มันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าดิจิตอลเรียบร้อย แต่คำถามที่สำคัญที่สุดมันก็ผุดขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วจะเปลี่ยนไอ้เจ้าเหรียญพวกนี้ให้กลายเป็นเงินบาทจริง ๆ ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเหรียญนี้มันยังไม่ได้เข้าตลาดซื้อขายที่เป็นทางการในบ้านเราเลยสักแห่ง และนี่แหละครับ คือช่องว่าง คือจุดกำเนิดของตลาดมืด ที่กำลังจะถูกกระชากหน้ากากออกมา เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้ง เราต้องมาเปิดตำรากฎหมายกันสักหน่อย คือในโลกของการเงินเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของคริปโตค่ะ มันไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบนะครับ เพราะมันมีกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวด คอยกำกับดูแลอยู่ ซึ่งก็เพื่อคุ้มครองนักลงทุน ป้องกันการฟอกเงิน แล้วก็รักษาเสถียรภาพของระบบการเงินโดยรวมของประเทศค่ะ และผู้คุมกฎคนสำคัญในเรื่องนี้ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ว่ากลตนั่นเองครับ ซึ่งกลตนี่แหละครับ คือหน่วยงานที่คอยดูแลให้การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทย เป็นไปอย่างโปร่งใส และถูกต้องตามกฎหมาย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมการรับซื้อขายเหรียญ Worldcoin แบบนั้นถึงผิดกฎหมาย เราต้องมารู้จักคำศัพท์สำคัญสำคัญในกฎหมายกันก่อนนะครับคำแรกเลย คริปโตเคอเรนซีครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับเงินในรูปแบบดิจิทัล ที่เราเอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนสินค้า บริการหรือสิทธิต่างๆ นั่นเองครับ คำต่อมานะครับ คือคำว่าโทเค็นดิจิทัล อันนี้จะมีความแตกต่างจากคริปโตนิดหน่อย เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำหนดสิทธิ์ของคนถือค่ะ อย่างเช่น สิทธิ์ในการเข้าไปร่วมลงทุนในโครงการต่างๆ หรือสิทธิ์ในการได้มาซึ่งสินค้าและบริการที่เฉพาะเจาะจง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก็คล้ายๆกับบัตรกำนัลดิจิตอลนั่นแหละค่ะ และเมื่อเรานำทั้งคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมารวมกัน ในทางกฎหมายจะเรียกรวมๆไปเลยว่า สินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งเป็นคำที่ครอบคลุมสินทรัพย์ทั้งสองประเภทนี้ไว้ครับ เอาละครับ และนี่คือคำนิยามที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยคำว่า ผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัล ตามกฎหมายแล้วเนี่ย มันหมายถึงบุคคลที่ให้บริการซื้อขาย หรือแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัล โดยทำเป็นธุรกิจปกตินะครับ ย้ำว่าทำเป็นธุรกิจเลย แล้วก็ทำนอกศูนย์ซื้อขายที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ ก็คือการตั้งโต๊ะรับซื้อขายกันเองนอกระบบนั่นแหละครับ ซึ่งความแตกต่างของสองอย่างนี้ มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ซึ่งจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตทำให้ทุกธุรกรรมโปร่งใสตรวจสอบได้และถูกกฎหมาย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือตลาดมืดที่ไม่มีการคุ้มครองใด ๆ ทั้งสิ้น มีความเสี่ยงสูงมากทั้งที่จะโดนโกง หรืออาจจะเข้าไปพัวพันกับคดีฟอกเงินโดยไม่รู้ตัวได้เลยครับ และเมื่อมีตลาดมืดเกิดขึ้นแบบนี้ ก็ถึงเวลาที่ผู้คุมกฎอย่างกลตต้องลงดาบครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการกวาดล้าง ขบวนการรับซื้อขายเหรียญ Worldcoin เถื่อน ครั้งใหญ่นั่นเองครับ เรื่องของเรื่องก็คือ กลตได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งครับ ที่ประกาศโฆษณาให้บริการรับซื้อขายเหรียญ wld ผ่านโซเชียลมีเดียกันอย่างเปิดเผยเลย มีการเสนอทั้งรับซื้อ รับขาย แลกเปลี่ยนเป็นเงินสด ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดนี้เนี่ยมันเข้าข่ายการทำเป็นธุรกิจปกติทุกอย่างเลย และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดนี้ทำกันนอกศูนย์ซื้อขายที่ได้รับอนุญาต ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันผิดกฎหมายเต็มๆ และเมื่อทางกลตรวบรวมพยานหลักฐานได้แน่นหนาเพียงพอแล้ว ก็ได้ดำเนินการเข้ากล่าวโทษบุคคลรวมทั้งหมด ห้า รายครับ โดยยื่นเรื่องต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือที่เราคุ้นหูกันว่า บกปส เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับผู้ที่ถูกกล่าวโทษในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมด ห้า รายด้วยกัน ตามข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารของกลตก็คือ นางสาวส นายม นายป นางสาวน และนางสาวทครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันกระทำความผิดในลักษณะเดียวกัน ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ที่กลตชี้ชัดเลยก็คือ การกระทำของคนกลุ่มนี้ มันเข้าข่ายการประกอบธุรกิจผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัล โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล พศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างชัดเจนเลยครับ การทำธุรกิจโดยไม่มีใบอนุญาตในลักษณะนี้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ากฎหมายได้กำหนดบทลงโทษไว้รุนแรงมากๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า โทษที่ว่าเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน สำหรับบทลงโทษนะครับ ต้องบอกว่ารุนแรงมากจริง ๆ เริ่มจากโทษจำคุกที่อาจจะสูงถึง สองถึงห้า ปีเลยทีเดียวครับ ยังไม่พอครับ ตามมาด้วยโทษปรับเป็นเงินอีก สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาท และที่ต้องบอกว่าหนักที่สุดเลยนะคะ คือยังต้องถูกปรับเป็นรายวันอีก วันละ หนึ่งหมื่น บาท ตลอดเวลาที่ยังคงฝ่าฝืนกฎหมายอยู่ ลองคิดดูสิครับ ทุกวันที่ผ่านไป คือหนี้ที่เพิ่มขึ้น และคืออิสรภาพที่ค่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆ จากเรื่องราวที่น่าตกใจนี้ บทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การลงทุนอย่างชาญฉลาดและปลอดภัยครับ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ หรือเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ผิดกฎหมายแบบนี้ได้ มาดูกันครับ จริงๆ แล้วมีแค่ สอง ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ที่จะช่วยให้การลงทุนของเราปลอดภัยขึ้นเยอะ ข้อแรกเลยนะครับ ก่อนจะไปใช้บริการที่ไหน ให้เข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาต บนเว็บไซต์ทางการของกลตก่อนเสมอ ส่วนข้อที่ สอง ให้ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sec Check First เพื่อตรวจสอบผู้ให้บริการก่อนที่จะทำธุรกรรมทุกครั้ง แค่ สอง ขั้นตอนนี้เท่านั้นเองครับ ก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงไปได้มหาศาลแล้วล่ะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกัน ว่าความมั่งคั่งที่อาจจะได้มาในชั่วข้ามคืน จากการทำสิ่งที่มันเสี่ยงและผิดกฎหมาย มันคุ้มค่าแล้วจริง ๆ หรือ ที่จะเอาไปแลกกับอิสรภาพและอนาคตทั้งชีวิตของเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ